สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับน้ำรินชาแนลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เอาบอนที่หน้าตาดุดุกระดูกเรืองแสง สีดำเหลือบเขียวอย่างเจ้าบอนอโลฮามาฝากทุกท่านกันค่ะ บอนอโลฮาหรือว่าโคโลคาเซียเอสคิวเรนตาอโลฮาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือโคโลคาเซียอโลฮานั่นเองค่ะคุณผู้ชม ใบของเขานั้นมีเสน่ห์มากเลยค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ ถ้าหากเอาไฟมาส่องที่ใต้ใบหรือว่าส่องที่ใบของเขาค่ะ ก็จะเห็นกระดูกของเขานั้นเรืองแสงสีเขียวสดใส สวยงามโดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทีเดียวเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้แม่นางแค่ส่องผ่านด้านใต้ใบนะคะ สาดขึ้นไปอ่ายังด้านบนใส่กับแสงพระอาทิตย์ค่ะ ดูสิคะ ก็จะเห็นความเรืองแสงของเขาสวยงามแล้วก็มีเสน่ห์ทีเดียวเลยค่ะ อโลฮานั้นมีหน้าตาของใบที่ดุดันทีเดียวเลยนะคะ ท่านไหนที่ชอบไม้ใบอย่างเจ้าบอนที่มีความเท่ของเขาอย่างอโลฮานี่น่าปลูกมากเลยค่ะคุณผู้ชม ใบจะมีสีดำเหลือบเขียวทีเดียวเลยค่ะ ลักษณะของหน้าใบนั้นเป็นมันเลยนะคะ ก้านใบของเขานั้นมีลักษณะเป็นสีเขียวค่ะ กระดูกนี่เห็นชัดเจนทีเดียวเลยค่ะ ตรงเส้นของใบ หรือว่ากระดูกนี่จะมีสีเขียวแล้วก็เรืองแสงสวยงามทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนี่เอาไฟมาส่อง สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม การปลูกเลี้ยงก็ปลูกเลี้ยงดูแลง่ายนะคะ สามารถปลูกได้ในดินร่วนทั่วไปหรือว่าเพื่อนๆอยากให้เจริญเติบโตได้ดีก็ปลูกในดินที่มีอินทรีย์วัตถุอย่างพวกใบไม้หมักต่างๆ หรือว่าจะใส่เปลือกมะพร้าวสับผสมดินร่วนแล้วก็พวกใบไม้หมักต่างๆ นี่รากก็จะเดินได้สะดวกหากินได้ดีขึ้น ต้นนี้โตไวทีเดียวเลยค่ะ บอนอโลฮานั้นจะเป็นพืชที่ชอบอยู่กลางแจ้ง เป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะคะ ยิ่งถ้าเราเลี้ยงให้เขาโดนแดดนี่สีก็จะออกมาชัดเจนสวยงามทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม ขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกลูกที่เป็นต้นเล็กๆออกมาจากต้นแม่ของเขาค่ะ เขาจะมีไหลแล้วก็แตกหน่อออกมาด้านข้างค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่กำลังออกลูกมาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็แยกขยายพันธุ์ออกมาได้แล้วค่ะ เขาจะอาศัยต้นแม่ในการเจริญเติบโตก่อนนะคะ ถ้าเล็กมากไปเราก็อย่าเพิ่งไปแยกเขาออกมานะคะ รอให้โตอีกสักระยะหนึ่งค่ะ ค่อยแยกออกปลูกค่ะ โคนใบเว้าขอบใบนั้นหยักพลิ้ว ทำให้ดูสวยงามทีเดียวเลยนะคะ น่าหามาปลูกทีเดียวค่ะคุณผู้ชม การปลูกเลี้ยงก็ไม่ได้ยากนะคะ ส่วนการรดน้ำเพื่อนๆสามารถที่จะรดน้ำได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราปลูกไว้กลางแจ้งก็จะต้องการน้ำมากเป็นพิเศษนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เราจะเอาใส่อยู่ในตะกร้าแบบนี้เลยค่ะ เป็นการเคลื่อนย้ายที่สะดวกนะคะ หากเราต้องการที่จะเคลื่อนย้ายเขา หรือว่าเพื่อนๆจะเอาใส่ลงไปในแปลงดินเลยก็ได้เช่นกันค่ะ หรือจะปลูกเลี้ยงไว้ในกระถางก็สวยงามทีเดียวเลยค่ะ สำหรับเจ้าบอนอโลฮ่าค่ะ การใส่ปุ๋ยสามารถบำรุงได้ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักค่ะ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยที่ละลายช้าอย่างออสโมโคสปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร สิบห้า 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 หรือว่า สิบสาม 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 เป็นสูตรเสมอค่ะ เพื่อนๆสามารถนำมาใส่ได้ค่ะ ก็จะเร่งการเจริญเติบโตนิดนึงนะคะ ถ้าหากเราใส่ปุ๋ยเคมีค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีใส่เพียงปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับอโลฮ่า ยิ่งเราปลูกให้เป็นกอใหญ่ๆ ยิ่งอาศัยอยู่กับบอนชนิดอื่นๆ ก็สวยงามทีเดียวเลยค่ะ ทำให้ดูโดดเด่นเลยนะคะ หน้าตาดุดันมีเสน่ห์แบบนี้ ห้ามพลาดทีเดียวเลยค่ะ ที่จะหามาปลูกประดับติดบ้านของเราไว้ค่ะ สำหรับเจ้าบอนอโลฮ่าค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน อย่าลืมติดตามไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ